เอาครับผมสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องกันสู้คู่สู้คนนะครับผม เอามื้อนี้แอดจะมา พา FC มาติดตามสาวลาว มาหาฮอดหนองคายนะครับพี่น้อง มาหาฮอดหนองคายว่าสาวลาวจะอยู่ฝั่งใดจะอยู่ฝั่งไทยหรือฝั่งลาวกันนะครับมื้อนี้มาติดตามสาวลาว สวยๆนะครับหนุ่มลาวหล่อๆกัน มื้อนี้จะมาติดตามของ เอาพ่อแต้มนะครับพ่อแต้มตำลาวนะครับ ของวันพุธนะครับวันพุธที่ 16 คือมื้ออื่นนะพี่น้อง FC มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาติดตามกันนะครับ ว่าของพ่อแต้มนี่จะมาตัวใดกันนะครับ ผม เอานี่ครับพี่น้อง FC นะครับ อันนี้แอดก็อยู่ที่ นานะครับ นาของ เดี๋ยวกันพี่น้อง FC ตั้งกล้องนิดนึงนะครับ พี่น้อง นี่ครับ อยู่ที่พญานาคนะครับรูปพญานาคของ สัญลักษณ์ของพลพิสัยนะครับพลพิสัยรูปพญานาคกันนะครับ ผมนี่เห็นบ่ครับพี่น้อง เห็นบ่นะครับ วันนี้อาจจะพามาติดตามสาวลาวกันนะครับ ลาวคักๆลาวอีเดียวเหรอนะครับพี่น้อง FC นะครับเอาเข้าไปเบิ่งกันบรรยากาศกันไปพร้อม แม่น้ำโขงนะครับไหลกันยาวๆอยู่พี่น้อง FC ครับผม ครับพี่น้อง FC แม่น้ำโขงนะครับ ไหลลงยาวๆกันนะครับ นี่ครับผม เอามื่อนี้มาติดตามสาวลาวกันต่อแล้วพี่น้อง FC เอากันจ๊ะๆที่ริมโขงกันด้วยพี่น้องนะครับ ของพ่อแต้มนะครับเด้อของพ่อแต้มนะครับ พ่อแต้มตำลาวกันนะครับไปเบิ่งกันนะครับแอดจะเขียนกันให้เห็นจ๊ะๆกันเลยพี่น้อง FC นะครับ เห็นกันหมดพี่น้อง รอสักครู่ได้แอดปรับกล้องนิดนึงนะครับ ปรับกล้องนิดนึงนะครับ นะครับผมเห็นกันแล้ว เอาของพ่อแต้มนะครับ พี่น้อง พ่อแต้มเป็นไงงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วนะครับ เดี๋ยวแอดหาเบิ่งหลักฐานกันสักก่อนพี่น้อง นะครับ ของพ่อแต้มนะครับ หลักฐานกัน นะครับ งวดที่ผ่านมาเด้อพี่น้อง FC ครับงวดที่ผ่านมา ของวันจันทร์นะครับ วันจันทร์นะครับเห็นบ่พี่น้อง วันจันทร์ วันจันทร์ วันจันทร์พ่อแต้มให้วิ่งนะครับ ให้วิ่ง3กับ8นะครับ ก็เข้าที่3นะครับ เข้าที่3บนนะครับพี่น้อง FC เข้าที่3บนนะครับ เข้าที่3บน นะครับพี่น้อง จับคู่นะครับ จับคู่เข่า74ล่างเต็มเต็มพี่น้อง FC 74ล่างเต็มเต็ม นี่คือหลักฐาน นะครับ หลักฐาน ของพ่อแต้มนะครับ หลักฐานของพ่อแต้มกันนะครับ ผม งวดที่ผ่านมาของพ่อแต้มเข่า74ล่างตรงๆนะครับเด็กวิ่งเข่าบน3นะครับพี่น้อง FC นะครับนี่เห็นบ่ครับพี่น้องเห็นชัดเจนบ่พี่น้อง ถ้าเห็นชัดเจนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทั้งช่องเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้แอดมาเปลี่ยนบรรยากาศอยู่ที่ริมโขงกันนะครับพี่น้อง FC เห็นบ่ครับเป็นริมโขงกันนะครับ เอามาเบิ่งกันตัวพี่น้องมาเบิ่งกันตัว นะครับพ่อแต้มงวดนี้ให้มาตัวใด นะครับให้มาตัวใดกันนะครับ มาเบิ่งกันนะครับ งวดนี้นะครับ พ่อแต้มให้วิ่งนะครับเบิ่งกันนะครับ วิ่งรูดบนล่างนะครับวิ่งรูด บนล่างนะครับ วิ่งรูดบนล่าง3กับ8นะครับพี่น้องงวดนี้3กับ8นะครับ ตัวเก่านะครับงวดที่แล้วของตัวเก่าของงวดที่แล้วเด้อนะครับพี่น้อง FC อ่ะ ทีนี้มาเบิ่งกันนะครับมาเบิ่งกันนะครับ พ่อแต้มเน้นตัวใดกันนะครับ อย่าไล่ตาแล้วพี่น้องอย่าไล่ตาเด้อเพราะว่า <laughs> อย่าบ่มีโต๊ะว่างนะครับพี่น้อง3กับ8เด่นที่8นะครับพี่น้องบนล่าง ของพ่อแต้มกันนะครับ นี่ครับพี่น้อง FC บนล่างนะครับ เอาทีนี้มาเบิ่งกันนะครับมาเบิ่งกันนะครับ มาเบิ่งกันของพ่อแต้มนะครับ มีหลักสิบนะฮะหลักสิบ หลักสิบของพ่อแต้มกันนะครับ หลักสิบของพ่อแต้มก็มี6 7 8หลักหน่วยนะครับ ก็มี0มี1มี2นะครับพี่น้อง FC นะครับ นี่ครับ มี6มี7มี8หลักหน่วยหลักสิบหลักหน่วยมี0มี1มี2พ่อแต้มตัด6ออกนะครับพี่น้อง FC ตัด6ออกนะครับ ตัด6ออก นะครับ ก็จะเหลืออยู่ที่จับคู่นะครับ80 80นะครับ แล้วก็81นะครับ81นะครับ81 82นะครับ80 81 82นะครับ ทีนี้มา7นะครับมา7นะครับ แต่ว่า มา7 70นะครับ71นะครับ70 71 และ 72 แต่ให้วิ่ง 3 กับ 8 นะครับ วิ่ง 3 กับ 8 แต่บ่มี 3 นะครับ บ่มี 3 ในนี่นะพี่น้อง บ่ติด 3 เลย FC ก็อาจจะงงกันนะพี่น้องเนาะ ให้วิ่ง 3 กับ 8 แต่ทำไมไม่มี 3 ประสันนะครับ <laughs> สงสัย 3 บ่มา <laughs> พี่น้องสงสัย 3 บ่มานะครับ จะมาแต่ 7 กับ 8 <laughs> เอาพี่น้อง FC จะมาที่ 7 กับ 8 นะครับ 3 บ่มา มา 7 กับ 8 <laughs> แปลกคือกันนะพี่น้อง FC นะครับ ให้วิ่ง 3 กับ 8 แต่ว่า 3 บ่มีในนี่นะพี่น้อง มาเป็นหยังพี่น้อง ขอให้มาจังซั่นนะครับ พี่น้องเนาะ พ่อแต้มให้มาจังซั่น พ่อแต้มมีตัวเน้น เน้น 08 เอ้ย 80 81 82 นะครับ เน้นสามคู่นะครับ เน้นสามคู่ เอาพี่น้อง FC แคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับ แคปหน้าจอกันไว้ ท่ามกลางสายน้ำที่ฝั่งโขงนะครับ พี่น้อง แบบจ๊ะๆ สดๆ ร้อนๆ กันได้พี่น้องนะครับ เห็นฝั่งโขงบ่พี่น้อง ปุ่นสาวลาวยืนสง่างามอยู่พุ่น พ่อแต้มจะพา FC ไปจีบสาวลาวกันสำเร็จบ่ ให้พี่น้อง FC แคปหน้าจอกันเอาไว้ เอาไปพิจารณาวิเคราะห์เบิ่ง ชอบค่อยเอา บ่ชอบก็ผ่านนะครับ พี่น้อง FC นี่ครับ คือเป็นแนวทางกันนะครับ ลาวพัฒนาของพ่อแต้ม วันพุธที่ 16 นะครับ วันพุธที่ 16 2566 วิ่งรูดบนล่าง 3 กับ 8 หลัก 10 หลักหน่วย ให้พี่น้อง FC เบิ่งเอานะครับ หลัก 10 ก็มี 6 มี 7 มี 8 พ่อแต้มตัด 6 ออก เหลืออยู่ 7 กับ 8 นะครับ จับคู่ก็ได้ 80 81 82 70 71 72 นะพี่น้อง FC เห็นกันชัดเจนบ่พี่น้อง อ่ะ มาทางนี้ก็ชัดเจนกันนิดนึง เน้น 80 81 82 นะครับ เอา ฉะนั้นแล้วพี่น้อง FC แคปหน้าจอกันเอาไว้เด้อนะครับ แคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับ อ่ะ ทีนี้มาเบิ่งฝั่งโขงกันต่อพี่น้อง FC ก่อนที่จะอำลาพาจากกันไปนะครับ กับฝั่งโขงกัน มื้อนี้มาเบิ่งสาวลาวกัน ที่ริมโขงกันเลยพี่น้อง FC นี่ครับพี่น้อง พญานาคห้าเศียร หนึ่ง สอง สาม เอามีหกเศียรบ่พี่น้อง โอ้ เจ็ดเศียร <laughs> เก้า โอ้ หนึ่ง สอง สาม นะครับ เจ็ดเศียรนะครับ พี่น้อง FC <laughs> บังกันนะครับ เอา สุดท้ายท้ายคลิปนี้ ให้พี่น้อง FC แคปหน้าจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ขอให้โชคๆ หมานๆ เด้อกับลาวพัฒนาของพ่อแต้มตำลาวครับผม